แบกไหมข้าเก่งนะ
ฮึบไม่โดนไอ้ดอ ไอ้ดอ
You have defeated an enemy.
ฮึบไปแล้วไอ้ดอ
An enemy team has destroyed a tower.
ยง ฟัน อ๋อเหมือนจะมอบหรือเปล่า จบแล้วกัน
You have defeated an enemy.
จบไหม จบไหมเพื่อน
จับข้าให้ได้สิ
ยังไง ฮึบย้อนไปแล้ว
สู้เขาสิวะอีหญิง
Your team has destroyed a tower.
ฮึบ สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมHALLCOOLGAMER เอ้ย
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
กูเอาป่ามาไม่ใช่เหรอ เย็ดเงี้ยนี่
คมดาบของข้ามีไว้เพื่อปกป้อง
เอาละครับผมจังหวะนี้ฝั่งผมไม่มีใครป่านะครับผมอ่ะ สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมHALLCOOLGAMER นะครับผมก็ จังหวะมันผิดพลาดเพียงเทคนิคกันนิดหน่อยนะผมฝั่งผมไม่มีใครป่านะครับผม
ชัยชนะต้องเป็นของข้า
อ่าแล้วเราผมมาป่าเองแล้วกันนะครับผมอืม พี่ป่าเองน้องพานิกไม่เอามาด้วย
คมครีบสังหาร
คืองานหยาบจริงๆนะครับผมเล่นแบบ
โจมตีป้อมศัตรูเลย
ไม่มีพานิกมานะครับผม
<laughs>
ไม่เป็นไรครับผม
ถอย
หวังว่าจะชนะนะครับผมมาเรามาดูกันดีกว่า จังหวะนี้ก็ขอฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับผม
มัจฉาร่ายรำ
อืม Airi buff มาด้วยนะครับผมอ่า Airi buff มาด้วยนะครับผมคุณผู้ชม ก็เรามาดูว่า Airi patch นี้มัน buff มามันจะ
ให้แบกไหมข้าเก่งนะ
ดีหรือเปล่าอ่า ก็เป็นการแบบ เล่นไปในตัวเลยละกันนะครับผม ปาบเลนบนเหมือนจะ Dark Slayer เป็นตัวซิลิก้านะครับผม top lane แล้วก็ไปป่านะครับผม เป็นหน้าที่ผมแหละความจริงอะนะ
วัดปะล่ะ
เดี๋ยวผมป่าเองก็ได้นะครับผม แรงนี้ป่าเองก็ได้ที่ป่าได้น้องไม่รีบ พนงผลิตไม่มีนะครับผม อ่าเราก็ขึ้นนี่เลย Airi แต่จริงๆ Airi ดาบแดงเลยมัน
เจ้าได้ยินเสียงจากเมืองบาดาลไหม
อะไรแรงกว่ากัน โอมิอาร์มไหม ขึ้นโอมิอาร์มดีกว่า ขอ test ระบบหน่อยขอ test พี่ขอ test ระบบหน่อย
ฉันขอ buff นะ ขอบคุณ
ขอ test ระบบโอมิอาร์มหน่อย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
จับข้าให้ได้สิ
ฮึบ
มัจฉาพิโรธ
ฮึบเอาดิ
First blood.
ตายไปละ
An ally has been defeated.
โอ้ โหไรข้อตายโดนจนหืด
ถอย
You have been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อ่าแล้วไม่เป็นไรครับเอาใหม่ได้
เจ้าโค่นข้าไม่ลงหรอก
เอาใหม่ได้ครับผม มาใหม่มาใหม่ขอใหม่ดีพี่ขอใหม่ดีน้องพี่ขอใหม่ดีได้ปะล่ะ เลนบนเหมือนไฟเกิดขึ้นหรือเปล่า
An enemy has been defeated.
เสียระบบเสียระบบ
คมดาบของข้ามีไว้เพื่อปกป้อง
ยิง Airi ไม่ใช่เลสไม่ใช่บูนะอืมแต่เราจะเอาทำไมก่อนก็ไม่รู้เหมือนกันนะผม
จับข้าให้ได้สิ
มันเสียเปรียบคือไม่มีผลิตเอา
ป้อมเลนกลางของเราถูก
วารี
เฮ้ย
โจมตี
สังหารหมู่มารจงสูญสิ้น
โหแม่งถ่ายเร็วว่ะ ถ่ายผมเร็วว่ะทุกคน อืมอืมอืมพี่ไม่ให้บูน้อง บูมันของพี่ครับผม อืม
รวมตัว
เฮ้ย โอ้สวยงามซิลิก้าสวยงามครับผมผู้ชม
An enemy has been defeated.
อ่าไม่ตายด้วย มันโดนไหมน่ะ
ชัยชนะต้องเป็นของข้า
โจมตีป้อมศัตรูเลย
วัดปะล่ะ
เอาเอาเอาเออสวยดิซิลิก้าสวยครับสวย
Ultimate.
สวยครับเราให้เพื่อนเราแบกดีกว่านะผมเราไม่ต้องแบกเล่นชิวๆวัดปลาวัดปลา
มัจฉาไร่มัจฉาพิโรธ
อ่าไอรีป่าแบบมีผลิตนะครับผมงงเหมือนกัน
คมครีบสังหาร
<laughs> เจ้านี้ตีมังกรไปก่อนไอตัวมังกรกิ้งกือตีเข้าไปหวดเข้าไปยังยังไม่มีใครมาหาผมอีกยัง
จับข้าให้ได้สิ
ยังผมว่าตายผมว่าตายผมว่าจังหวะนี้ไอฮอน ว่าซีแง่แก่แน่นอนไปดีกว่าไม่
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
เอาว่าจะซีแง่แก่แล้วเลยไม่มาช่วยสักคนเลยนะครับผม จะร้องไห้ไม่มีใครมาช่วยผมเลย
เจ้าได้ยินเสียงจากเมืองบาดาลไหม
อ่ะไปใหม่ไม่เป็นไร เราเซตกันใหม่ได้ครับผม จังหวะเลนล่างเหมือนจะมีไฟเกิดขึ้นหรือเปล่า ขอก่อนขอเจ้าตัวนี้ก่อนไอตัวเลสก่อนขอไอเลสนี่ก่อน ไม่เอาบูก็ได้
Dragon has สู้เขาสิวะหญิง
เอารีบไปว่ะน่าจะมาไฟล่างหรือเปล่านะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
จับข้าให้ได้สิ
อืม
รวมตัว
เอาว่ะอุ้ย
An enemy has been defeated.
อุ้ยนาตยากิเอนดอนิ่งฟิกเลย
สวยตัว
แล้วถามว่าทำไมมันเล่นง่ายกันขนาดนี้บอกตรงว่าอันนี้เป็นแรงแบบไดมอนด์นะครับผมอ่ะ บอกมาณจุดๆนี้เลย
วัดปะล่ะ
ฮึบ เฮ้ยผมไม่ตายได้ไงวะ โอ้โห
You have been defeated.
อย่าบอกนะมึงจะเรียกทั้ง
An enemy has
สำนักมานะ
มาเพื่อเอาชนะ
team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
กลับไป กันบ้านก่อน
เล่นง่ายเล่นง่ายเล่นง่ายจัดเลยนี่ ตายไปสองแล้วผมฆ่าไม่ได้ด้วย
Your team has destroyed a tower.
ต้องเอาให้ได้ว่ะบัฟมาเนี่ย บัฟมามันต้องแรงเนี่ยใช่ปะ
An enemy has been defeated.
นี่ก่อนดิเขาตีไอ
An ally has been
ตัว
มัจฉา
นี่ก่อน
defeated.
ร่ายรำ
ขอโทษด้วย
Enemy double kill.
ไอหินหินฟ้าตีหินฟ้าก่อน
คมครีบสังหาร
ต้องดึงเลทนิดๆนะครับตรงนี้ แต่มันมาช่วยต้นเกมนี่น่ะมาลดในต้นเกมนะผมจำไม่ได้นะ
เฮ้อ
Your team has destroyed a tower.
อ่ะ ไป เราไม่เน้น
ป้อมเลนมังกรของเราถูก
ชัยชนะต้องเป็น
ต้องเน้นหาตังค์ว่ะ
โจมตี
ของข้า
An enemy has been defeated.
ต้องไปแท็กตังค์แล้ววะ
กำลังไป
ไม่ให้ด้วย นี่
Your tower has been destroyed.
ไอ้ดอตาย อ๋อ เอ็นดอฝั่งป่าเขาตายนะผม แล้วก็
เจ้าได้ยินเสียงจากเมืองบาดาลไหม
บูช่ำๆบูช่ำ
คมครีบสังหาร
จะบวกเปล่ายีน่าจ๋า
An enemy has been defeated.
โอ้ มาดี
Double kill.
เฮ้ย เฮ้ย เอาวะเราเรื่องว่ะเพื่อน
คมครีบสังหาร
ยังไงเพื่อน ยังเพื่อนยัง
วัดปะล่ะ
อะไรวะน่ะ เอา เอาเข้าไป
ให้แบกไหม ข้าเก่งนะ
เฮ้ยไม่โดนไอ้ดอ ไอ้ดอ
You have defeated an enemy.
เฮ้ยไปแล้วไอ้ด อ
An enemy has been defeated.
อุ้ยไม่โดน โอ้โหไม่โดนว่ะ มิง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 โอ้โหมันเอาคอมโบสุดโต่งมานี่ว่ะ
จับข้าให้ได้สิ
โอ้มีอัพเราได้
Your team has destroyed a tower.
ยก ฟัน เอาเหมือนจะมอบหรือเปล่า จบแล้วกัน
You have defeated an enemy.
จบไหม จบไหมเพื่อน
จับข้าให้ได้สิ
ยังไง ฮึบย้อนไปแล้ว
สู้เขาสิวะอีหญิง
Your team has destroyed a tower.
ฮึบ อุ้ย
You have been defeated.
โอเค
An enemy has
จบป้อมเลยหรือเปล่านะครับผมน่าจะจบเลยนะ
Onslaught.
อ่าจบแน่นอนเรียบร้อยนะครับผม แค่นี้ง่ายนะครับผมง่าย
Victory!
ง่ายเกิน ประเด็นหยิบผิดด้วยแหละไม่ได้เอา ผลิตมานะครับผมอืม ก็ถือว่า ไม่ต้องทำอะไรเลยนะสบายสบายอยู่นะครับผม โอเคมาดูสกอร์ดีกว่านะครับผมคุณผู้ชม เอาวะ อย่างน้อยไอคอนก็ไม่ที่โหลนะครับผมอืมในที่สี่มา <laughs> เกมประมาณนี้แล้วกันนะครับคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่อง HALLCOOLGAMER กันด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ เนาะ เชิญเล่นเหรอไม่เล่นครับผมไม่เล่นครับอืมบ๊ายบายครับผม
Now put your hands in the air, shake your body down slow. Go on and bring it, bring it back like you never did it before. Keep your hands in the air while you drop it down low. Let me see you work it out like.